สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Raywest นะครับ วันนี้ผมมาขับ foodpanda นะแต่ว่าวันนี้ออกสายพอสมควรนะครับตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่งนะฮะกะการทำงานวันนี้นะครับอยู่ถึงประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับประมาณเจ็ดชั่วโมงกว่าๆนะฮะ เป็นช่วงหลังสงกรานต์นะครับทุกอย่างกลับมาปกติแล้วเนาะ ได้หนึ่งออเดอร์นะครับเป็นร้านกะเพราเด็ด เดลิเวอรี่นะครับ สงกรานต์ใครขับบ้างครับผมปีนี้ผมไม่ได้ขับเลยนะครับสักวันหนึ่งเลยนะสงกรานต์เป็นยังไงกันบ้างครับได้ยอดตามเป้าไหมนะฮะ สงกรานต์นะครับ ใครที่ไม่ได้เล่นก็น่าจะได้ตังค์เยอะพอสมควรเนาะเห็นโชว์ยอดกันเพียบเลย <laughs> สองพัน กว่าบ้างนู่นนี่บ้างนะ ก็เป็นรางวัลของคนขยันแล้วกันนะครับ ออเดอร์นี้เก็บตังค์ลูกค้าหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะครับห้องแถวสีชมพูห้องสิบสี่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ต่อไปได้ออเดอร์จากร้านบ้านหมี่ยวนแปดนะครับวันอันนี้ขายอาหารเวียดนามเนาะ รายการอาหารมีสองอย่างนะครับก็เป็นปากหม้อยวนแล้วก็เบื้องยวน เรามาเข้าทางนี้เนาะเป็นทางลัดนะครับ อาหารขึ้นว่าเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ชอบแพนด้าก็ตรงเนี้ยมันขึ้นไว้เลยนะว่าเอออาหารเสร็จแล้วอะไรเงี้ย อ๋อมีออเดอร์ซ้อนมาด้วยเป็นอันนาอาหารตามสั่ง ไป อุ้ย อันนาอยู่ทางขวาเราเลี้ยวซ้ายทำไมวันเนี้ย ต้องมีสมาธิมากกว่านี้นะครับบอส <laughs> ถึงแล้ว
เสร็จแล้ว
ยังไงไวปะ โคตรชอบเลยอะ foodpanda เป็นแบบนี้นะไวสุดๆนะครับ ไปส่งลูกค้าที่ร้าน Happy Seven Days นะครับ ร้านอาหาร Happy Seven Days อ๋อเป็นร้านบิงซู ก่อนถึงโลตัสนี่เอง
เจ็ดสิบบาทครับผม หนึ่งร้อย สามสิบบาทครับขอบคุณครับ
เราก็ไปส่งลูกค้าออเดอร์ต่อไปนะครับหนึ่งกิโลกว่านะฮะเก็บตังค์ลูกค้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ โห เขา สวยเนาะ โคตรชิลเลย ดีนะออเดอร์นี้เข้าไปไม่ลึกมากนะ <laughs> อีกนิดเดียวขึ้นเขาแล้วเนี่ย
ครับสองร้อยครับ
แล้วก็ต่อไปได้เป็นร้านอาคาเฟ่นะครับ เฮ้ย แล้วทำไมเรากดถึง แล้วมันขึ้นว่าเสร็จเลยอะ ออเดอร์โหลดแล้วเนี่ย ชัวร์ เสียดายเสียดายวันนี้ออกช้า ออเดอร์โหลดทั้งนั้นเลยอะ ถึงปุ๊บเสร็จถึงปุ๊บเสร็จถึงปุ๊บเสร็จข้อดีของ foodpanda ก็เป็นแบบนี้นะครับไม่ต้องรอโอ้ยรถโอ้โห
หกสองครับ
หกสองอันนี้ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ได้ครับ
ออเดอร์นี้ส่งลูกค้าไม่ไกลนะครับเก็บตังค์ลูกค้าสองร้อยสี่สิบเก้าบาท ตอนนี้สี่โมงเรียบร้อยนะครับได้หนึ่งออเดอร์นะเป็นร้านทันโดริพาเลสเป็นอาหารอินเดียนะครับรายการอาหารเจ็ดอย่างโอ้โห แต่โชคดีนะครับจริงๆร้านนี้คือนานมากนะพอรับปุ๊บกดดูปุ๊บอ้าวเสร็จอีกแล้วนะครับวันนี้ออเดอร์โหลดจริงๆนะครับ <laughs> ถ้าอาหารมันเสร็จแล้วก็คือไปเอาเลยนะครับถึงจะไกลยังไงก็ไวครับเพราะเราขับรถนาทีสองนาทีอย่างเงี้ยถึงแล้วช่วงนี้นะครับผมสังเกตเห็นว่ามีไรเดอร์ต่างต่างจังหวัดอะมาเพียบเลยนะยังไม่รู้ย้ายมาจากไหนกันบ้างเนาะเมื่อวานนี้ก็เจออ่าพี่น้อยนะครับพี่น้อยที่ผมเคยทำคลิปไว้ว่าเขาวิ่งได้ week ละหมื่นอะตอนนี้แกไม่ได้ขับแล้วนะ foodpanda แกไปขับแอปอ่า InDrive นะครับเพราะว่ามันได้เงินเยอะกว่าเนาะเป็นรถใหญ่นะครับรับส่งชาวต่างชาติได้ราคาดีด้วยต่อรองกับลูกค้าได้ด้วยนะครับจะมีไรเดอร์นะครับจากเมื่อวานเนี้ยมาจากราชบุรีเนาะมาจากพะเยาเนาะ บางคนมาจากสุราษฎร์บางคนมาจากขอนแก่นเลยทุกคนก็หาลู่ทางนะครับ การนำมาหากินของตัวเองเนาะอันไหนที่ดีเราก็แนะนำ
ครับ สี่หกแปดครับ ครับขอบคุณครับ นะครับ
ลืมกินข้าวนี่เองครับผมอ๋อทางนี้สี่โมงแล้วร้านไข่เจียวน่าจะเปิดอยู่เนาะ
A few moments later.
โอ้ร้านไข่เจียวปิด อดแดก <laughs> แล้วก็ร้านที่เราจะมารับร้านตรงนี้นะด้านหน้าซ้ายมือเรา ดูดีว่าเสร็จยังแล้วลืมกดหรือเปล่า
ครับ
ไปส่งลูกค้าคนนี้ก่อนเนาะซอยบางรัก บี สิบเอ็ด นะครับเก็บตังค์ลูกค้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ต้องหักศอกหน่อยนึง ตรงนี้น่าจะขึ้นเป็นหมู่บ้านใหม่โอ้ยขึ้นเป็นวิลล่าเลยนะ สวยเลยอ่ะเหลือช่องให้เรานิดเดียว ได้ไปได้อยู่บาย
ครับ ครับขอบคุณนะครับ
ต่อไปไปส่งลูกค้าอาหารอินเดียนะครับเก็บตังค์ลูกค้าแปดร้อยกว่าบาทนะฮะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะครับ
โอเคครับ โอ้ thank you so much ขอบคุณครับ
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะครับ ได้ทิปมา สี่สิบ บาทนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ มีออเดอร์ซ้อนมาด้วย ไก่ทอดแม่พิกุล โอ้โห ต้องย้อนขึ้นไปนะครับ
Uh.
เดี๋ยวผมเติมน้ำเปล่าก่อน อ้าว พี่เอ็มสวัสดีพี่
ไม่มีก็เอาไม้ขวัญนี้ก็ได้
ได้พี่
โบ๊ท ยกถังใหม่ไปวางให้ด้วย
ได้พี่
ยูทูบยูทูบโบส
<laughs> งานดีไหมพี่เอ็ม
ไม่ดีเลย <laughs> ในกล้องตัวใหม่อะ
ลองตัวใหม่
นั่นจับอยู่ไหม
จับอยู่
เฮ้ยไหนดูฟังดูหน่อย แล้วใส่ระบายไหม
ใส่สบายหกร้อยกว่าบาท ผมว่าตัวนี้ดีสุดแล้ว
จริงเหรอ
คุยชัดด้วย ผมใส่หมวกคุยกับลูกค้าไงชัดมาก
จริงเหรอ เออเพราะนะ
เออ
เออเพราะเพราะเพราะ
แม่งเกินเบอร์มาก
เออ
จริง
ยิ่งกว่า เจ บี แอล อีกนะ
น้ำมันหกแก้วหนึ่ง สวยแล้ว ขอจบคลิปวันนี้นะกันนะครับ ตอนนี้นะ น้องครับพี่ขอโทษนะน้ำมันหกแก้วหนึ่ง ได้ไหม ได้ครับ ขอบคุณนะครับ ขอโทษนะครับ
แล้วก็ไปส่งออเดอร์นี้แล้วก็ไปอีกส่งออเดอร์หนึ่งนะครับ ออเดอร์มันโหลดจริงๆนะครับวันนี้ <laughs> ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอให้เพื่อนๆขับรถอย่างปลอดภัยนะครับ มีความสุขในการทำงานนะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ